พรพัน
ครับสวัสดีครับพี่น้องสู่ขู่สุขคนครับ ครับวันนี้มาเบิ่งแข่งกีฬาครับ อ่ากีฬา
สอง แปด
อ่าเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีครับ อ่าเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีครับ
บอลแรกครับพลอยแอล
อ่าอยู่บ้านสามัคคีใช่ครับ
บอลสองลุงไหม บอลสามน้องหนึ่งแก้ไป น้องโอ น้องแนท พรพันจับลง ไปในหลัง
ครับก็เป็นกีฬาบัลเลย์บอลครับ
ยังข้อบอลแก้กันอยู่ เสิร์ฟมาแล้วดงดงน้องเดิน
มาครับ
น้องเหมยน้องปัดต้องแก้ลูกนี้เคาะเบาๆ น้องโอ้
ขามาแล้วครับ
under กับหลัง
เดี๋ยวก็ตี
เอาปัดต้องเคาะเบาๆลูกนี้เฮ
เออ้
ย
ขาว่าพันครับ
บอลไม่เป็นใจ มันไม่กล้าข้ามเน็ต สิบสี่ต่อแปด
ตามนี้สืบต่อครับ
บอลโด่งสวยมากบอลแรกบอลสองต้องแก้แล้วครับตรงนี้เคาะ
ครับ
เบาๆเดิมเบาๆน้องแนตั้ง
ข้ามไปครับ
โอ้ยก็
เออ ได้แต้มครับ
ลงที่เส้นพอดี น้องแพ้น้องพลอยเสิร์ฟ
ตีไปแล้ว ผ่านไปครับ
น้องพลอยน้องแพ้ตั้งน้องเหมยตั้งอีกที
โตมากครับ
ต้องแก้ครับตรงนี้ไปด้านหลัง น้องยายังได้ น้องพลอยน้องแน่ต้อง under แก้
เอาโตไปโตมาครับเอา
คือโต้ จังหวะเดียว อันนี้พันพันเขาเออ
ปึ๊บ
โอ้ยยังเหนียวครับยังเหนียวยังเหนียว
เอา ยัง
ยังเหนียว
ผ่านได้ครับ
ยังเหนียวสู้เหรอ
ตีกลับมา
สู้เหรอ
อ้าว
ไปเลย บอลแรก บอลสองจบไปจบไป
อ้าวกำลังโตกันครับ เออ
มา ตบมือตบมือ
ออกไปครับ
เปล่าครับตรงนี้เป็นแต้มของ
ได้แต้มครับ จากทีมใดเป็นทีมใดครับ
สิบสิบห้าครับตามมาห่างๆ
อ่ามันนงเสียคือกันกันเลย บ่ฮู้ว่าสิเป็นทีมใด
บอลแรก บอลสอง
เบิ่งว่าพายผ่านไปผ่านมาครับ
ต้อง under แก้ไป
ขามเร็วว่าขามครับ
บอลสองแก้เลยลูกนี้
ได้แต้มครับ
ออกออกครับออกออก
ออกกรรมการว่าออกครับ
สิบหก
เอาเสิร์ฟไปครับ
บอลแรกบอลสอง น้องแพรวเคาะแก้ไปน้องพลอยตั้งน้องแนท under กับหลังแก้ไปก่อน
เอา ขาไป
ลูกนี้โอ้ย
ออกไปครับ
ไอ้สกายบอล
นะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
สิบเจ็ดสิบ
สิบเจ็ดต่อสิบ
ครูเสิร์ฟบอลแรกสุด ยังโต้ได้ครับ บอลแรกเอาบอลสองไปก่อน
คำถือว่าดีครับ
น้องเนทอันเดอร์กับหลังแก้ไปก่อน ก็โต้จังหวะเดียวเลย น้องยาตั้งน้องพลอยสาไปด้านหลัง ลูกนี้น้องหนิงตั้งน้องปัดซัดตรงนี้ยังแก้ได้
โตไปโตกันมากครับ
โอ้ ยเอาเอาโอ้ย
เอา <laughs>
สิบแปด
เอาเปลี่ยนเสิร์ฟครับ
สิบสาม
ขามไปครับ เอิบ ตบมา ตบมา เอิบ
โลโล
ลงครับได้แต้ม
โลโล
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
สี่สิบแปด
เอาเสิร์ฟต่อครับ ขามาครับ ครับมื่อนี้ก็เป็นฝนคือสิตกครับ พายุเข้าครับมื่อนี้ครับ มีการแข่งกีฬาพร้อมครับ มีลมมากครับ แข่งกีฬาเธอมีลมเย็นดีครับ <laughs> อ่า ตรงไป ครับ <laughs>
สิบห้า สิบเก้า
เอาครับขับไป เอาขับ
โลโล
เอ๊บ อีกลูกนึง ไปถือขับก็ถือว่า <laughs> ได้แต้มครับ
บอลสองไปเลย บอลแรกบอลสองน้องพลอยตั้ง ตรง
ครับ
โอ้โห
เอา
สวนจังหวะเดียว ออกไปครับตรงนี้
ออกไปครับ
เป็นแต้ม
เสิร์ฟต่อครับ ได้แต้มครับ ครับเสิร์ฟต่อครับ
ลงมาแล้ว เจอบอลแล้วน้องโอ น้องหญิงน้องเบยขวัญ
บอลขามมากครับ
เป็นแต้ม
เสิร์ฟต่อไปอีกครับได้แต้มครับ
ยี่สิบสามแล้ว น้องโอเสิร์ฟ ตรงนี้โอ้
ออกไปครับอาเปียนเสิร์ฟครับ
ยี่สิบสาม สิบหก
เสิร์ฟ
ปอยเสิร์ฟบอลแรกโอ้โห
ลงครับ ได้แต้มครับ อ่าทางนี้เสิร์ฟต่อครับ
ยี่สิบสี่ สิบหก
อึ๊บ โตมาครับ ตามไปครับ ตบขึ้นมาครับ ออกไปครับ ได้แต้ม
ยิงไปแล้ว
ครับเป็นทีม นี่ อาชนะไปครับ นะครับ ทีมชนะครับ เปลี่ยน ทางครับดีครับขอจบลงสำนีครับ นะครับกีฬากำลังพักอยู่ครับ ขอจบลงสำนีครับ สวัสดีครับ